แม้วห้าวผ่านสนามอบจ.ท่าทีมั่นใจความปลอดภัย ห้าวทุกเวทีสี่จังหวัดอุดรธานีอุบลราชธานีเชียงใหม่เชียงรายที่ทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปช่วยผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกอบจ.หาเสียงเนื้อหาช่วยผู้สมัครนายกอบจ.มี สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มไปด้วยการแซะแขวะจิกกร่างแน่นอนบนเวทีหาเสียงทักษิณไม่จำเป็นต้องพูดถึงผู้สมัครนายกอบจ.แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถพูดอะไรก็ได้รวมถึงการเมืองระดับชาติเพราะผู้สมัครลงแข่งในนามพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลบริหารประเทศอยู่ที่สำคัญมีลูกสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแต่มันกำลังสะท้อนว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงมากกว่าการไปช่วยผู้สมัครนายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทยหาเสียงก็คือการใช้กลไกท้องถิ่นเป็นจุดเริ่มต้นในการกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่เมื่อก่อนพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่มีสสสามร้อยกว่าคนสมัยนี้เหลือแค่ร้อยกว่าคนทำให้ทำงานลำบากวันนี้จึงต้องมาออกแรงเพื่อให้ได้ท้องถิ่นที่เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยเพราะการขับเคลื่อนนโยบายระดับประเทศให้ถึงมือประชาชนจริงๆต้องใช้มหาวิทยาลัยหรือใช้อบจ.หากย้อนกลับไปหลายปีก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนจนถึงพรรคเพื่อไทยในยุคก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยไม่เคยโฟกัสสนามท้องถิ่นเลยแต่ปล่อยให้เป็นเรื่องของท้องถิ่นไปคุยกันเองจะเห็นว่าหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานแม้สสพรรคเพื่อไทยจะเต็มจังหวัดแต่บางครั้งตัวนายกอบจ.กลับไม่ได้มาจากพรรคสีแดงแต่ครั้งนี้ทักษิณกลับมาเน้นเป็นพิเศษด้วยตัวเองเพราะความนิยมของพรรคเพื่อไทยไม่ได้เหมือนวันวานที่จะมองข้ามกลไกนี้ได้อีกทั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้กลไกท้องถิ่นในหลายจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานซึ่งเป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยตกไปอยู่ในมือของพรรคภูมิใจไทยที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในสนามเลือกตั้งใหญ่จนประสบความสำเร็จในหลายพื้นที่ฉะนั้นหากทักษิณจะปลุกพรรคเพื่อไทยให้กลับมายิ่งใหญ่จึงต้องเริ่มจากการไล่ทุบไล่ต้อนไล่ถอนรากแก้วเหล่านี้เป็นลำดับแรกถ้าทักษิณอยากจะพาพรรคเพื่อไทยล้างแค้นพรรคประชาชนในสนามเลือกตั้งสสหนึ่งในปัจจัยสำคัญคือต้องเอาพื้นที่ที่เสียไปให้กับพรรคภูมิใจไทยกลับมาก่อนขณะเดียวกันการที่ทักษิณลงไปหาเสียงช่วยผู้สมัครนายกอบจ.แล้วพื้นที่นั้นได้รับชัยชนะยังสามารถสร้างอุปทานหมู่ได้ว่าบารมีตัวเองยังคงเข้มขังอยู่ในทางหนึ่งเป็นการส่งสัญญาณไปยังผู้มีอำนาจฝ่ายอนุรักษ์นิยมว่าตัวเองเป็นเพียงคนเดียวที่จะสามารถสกัดกั้นพรรคสีส้มในสนามเลือกตั้งได้ทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเห็นความจำเป็นว่ายังต้องใช้บริการทักษิณอยู่ความห้าวของทักษิณบนเวทีหาเสียงนายกอบจ.หลายครั้งที่ผ่านมาสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของตัวเองได้ดีระดับหนึ่งการแซะพรรคร่วมรัฐบาลการเปิดฉากไล่อดีตโจทก์เก่าและฝ่ายต่อต้านที่เคลื่อนไหวการท้าทายพร้อมตอบโต้แบบแรงๆเหล่านี้หากไม่มั่นใจในความปลอดภัยทักษิณไม่น่าจะทำแน่นอนว่าพื้นฐานนิสัยของทักษิณเป็นแบบนั้นหากแต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดให้มากกว่าคือวันนี้ลูกสาวกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเก้าอี้ที่คนในตระกูลจบไม่สวยสักคนเดียวการที่ศัตรูเคลื่อนไหวรายล้อมแต่กลับไปสร้างความท้าทายไม่ส่งผลดีต่อความปลอดภัยของลูกสาวแต่ทักษิณกลับไม่ได้หวั่นเกรงเลยอีกทั้งตัวเองยังมีชนักปักหลังเรื่องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไม่เพียงเท่านั้น การพูดหลายๆครั้งสุ่มเสี่ยงต่อการถูกร้องเรียน หรือการถูกตรวจสอบเกี่ยวกับการครอบงำพรรค เพราะหลายๆเรื่องพูดแบบเหาะเกินลงกา ทั้งที่ตัวเองไม่มีอำนาจในทางกฎหมาย แต่ทักษิณปล่อยเต็มไม่ระมัดระวังใดๆเลย ทักษิณย่อมรู้ตัวเองว่าไม่ต่างอะไรจากสายล่อฟ้า สามารถสร้างความหมั่นไส้กับผู้คนมากมาย แต่กลับไม่สนใจในจุดนี้เลย ทักษิณอาจกำลังคิดว่าในเมื่อมอบหมายให้ตัวเองทำภารกิจสกัดส้ม ฉะนั้นก็ต้องให้อิสระในการเดินเกมด้วยวิธีการแบบทักษิณ และที่ทักษิณเล่นใหญ่เล่นเกินเบอร์นั่นก็เพราะต้องทำทุกอย่างในการสกัดกั้นส้มสำเร็จ เพื่อตัวเองยังมีประโยชน์ให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมยังใช้งานอยู่ ทักษิณจะเดินแบบนี้ไปจนการเลือกตั้งใหญ่ และอาจจะเพิ่มดีกรีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมั่นใจในความปลอดภัยของตัวเอง แม้มันจะไปกลบภาพลูกสาวจนทำให้เหมือนเป็นเพียงหุ่นเชิดของพ่อ แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นในเมื่อพรรคเพื่อไทยมีอาวุธเดียวคือทักษิณ